ปู่กับย่าครับปล่อยแก่ครับ <laughs> ลองแก่ง
สนุกเปล่าพัก
สนุก เราก็มาเล่นไร่ทองสมบูรณ์นะครับอันนี้ไปถึงจุดแรกครับเป็นล่องเรือไม้ เรือไม้มาแล้วครับเรือไม้มาแล้วนี่ครับล่องเรือไม้ ตรงนี้ครับ
รถไฟน้ำ
ค่อยๆล่องไปครับ นี่เรือมาแล้ว เราลงเรือกันดีกว่าครับ
นี่ได้นะครับ ระวังหมวกปลิวด้วยนะครับ
ลองเกาะไว้นะ เราไปนี่ครับ นี่ด้านหน้า เรือค่อยๆล่องไปครับ
H I J K L M N O P Q R S T U
นี่เรือค่อยๆล่องไป
W X Y and Z. Now I know my ABCs.
พอดโกอ่ะมีพ่อคอมอยู่เนี่ย <laughs> ล่องเรือไว้ ดูน้ำเหรอ ไม่กลัวแล้วเหรอน้องพอด กลัว นั่งช้าช้าเนี่ย
A B C D E F G H I J
ฮะ
L M N O P
เลี้ยวซ้ายเรือเลี้ยวซ้าย
T U V W
โอ้ยเดี๋ยวมันจะมีขึ้นอันนั้นด้วยนะขึ้นสะพานน่ะ
อันนี้แค่เดิบเดิบ
my ABCs. Next time, won't you sing with me?
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างพ่อถามอ่ะ
เป็นไงบ้าง
C D E F G H I J K L M N O P Q R S
เลี้ยวซ้าย
W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
ลมเย็นๆเลยนะเนี่ยเนาะ ลมเย็นมากเลยนะ
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack,
โอ้เดี๋ยวเราไปขับรถจี๊ปกันป่ะพอสพ่อขับน้องพอสขึ้น รถจี๊ปน่ะ นี่ไง
This old man, he played
เราไปขับรถจี๊ปกันก่อนมั้งเนี่ย
on my shoe
เอาเปล่า
paddywhack, give a dog a bone. This
โอ้สะพานนี้สูงมากเลยอ่ะ สูงมากเลยอ่ะ
This old man, he played
เนี่ยสะพานนี้สูงมากเลยน้องพอส
my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
แต่ไว้เราปกป้องเอง
This old man, he
สูงครับอันนี้สูงเลยเราดูหน้าน้องพอสกันนะครับ
knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played five, he
คือสะพานแล้วสะพานนี้สูงเหมือนกันนะครับเนี่ยดู
with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเวลาลงก็สูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นไง
สะพาน
พ่อจะกลัวเปล่านะ
This old man, he played seven, he
เสียวเหมือนกันนะ
up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on
พอสก่อนแน่นๆลงแล้วลูก
a knick-knack, dog a bone. This old man came rolling home.
โอ้โหเปียกหมดเลย
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ลงให้ทำไมแม่ทำมันเป็นฟอร์ม
This old
น้องพอสไม่กลัวหรอก
ไม่เปียกหรอก
played knick-knack once
แม่เปียกเยอะกว่าอีก
knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
เมื่อกี้กอดแม่กอดไว้แม่โดนเยอะกว่าพอสอีก
home.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปเจอกันเครื่องเล่นอื่น
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> อีกรอบนึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ